สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับครู Tina เช่นเคยนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดีสงกรานต์นี้นะคะทุกคนเนาะ วันนี้ มาให้ความรู้กันนะคะ 4 วิธีนี้ที่จะทำให้จักรวาลทำงานให้คุณแบบด่วนๆ 4 วิธีนี้นะคะ ที่ทำให้จักรวาลทำงานให้คุณด่วนๆ ข้อแรกนะคะ ข้อแรกก็คือ เพียงแค่คุณเลือก คุณจะต้องเลือก นะคะ อันดับแรกเลยคุณจะต้องเลือก เป็นผู้เลือก ตัดสินใจเลือกชัดเจนว่าจะเอาอะไร ต้องการอะไร อันนี้สำคัญมากนะ คุณต้องเลือกก่อนนะคะ คุณจะ manifest สิ่งไหน ดึงดูดสิ่งไหน คุณต้องชัดเจน โดยเฉพาะอะไรที่คุณอยากได้อันดับหนึ่งเลย ความจำเป็นเร่งด่วน สิ่งที่คุณต้องการเร่งด่วน อันดับหนึ่งที่คุณอยากได้คุณชัดเจนจะเอานี้ แต่ดีที่สุด เพราะว่าจิตคุณจะโฟกัสได้เข้มข้น จิตคุณจะไม่โฟกัสกระจัดกระจาย เพราะว่าคุณชัดเจน ไฟฉายจะส่องไปที่นั่นอย่างชัด ไม่ส่องหลายที่ นั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญ และโฟกัสการเป็นของคุณ โฟกัสการเป็น นะคะ การเป็นสำคัญมากนะคะ ประกาศสิทธิ์จากพระเจ้า I am แต่ก่อนเป็นแบบไหน คุณจะได้แบบไหน คุณต้องเป็นสิ่งนั้น คุณต้องเปลี่ยนการเป็นใหม่ สวัสดีค่ะพี่บีอิง แต่ก่อนเป็นคนหาเงินยาก ตอนนี้เป็นคนหาเงินง่าย คุณต้องตัดสินใจที่เป็นคนหาเงินง่าย เป็นคนสำเร็จ เป็นคนโชคดี ต้องตัดสินใจเป็นคนนั้น ตั้งแต่ตอนนี้ และทิ้งตัวตนเดิม เลือกค่ะ เขาเรียกว่าเลือก เลือกทิ้งตัวตนเดิมไปเป็นตัวตนใหม่ ไปเป็น being ใหม่ เป็นคนใหม่ โฟกัสการเป็นคนใหม่ เป็นคนใหม่ คิดใหม่ พูดใหม่ รู้สึกใหม่ ทำใหม่ โดยเฉพาะความรู้สึก การเป็นคนใหม่เราก็จะรู้สึกใหม่ด้วยนะคะ เราจะไม่รู้สึกเหมือนเดิม เราจะคิดใหม่ด้วย เราจะพูดใหม่ และไปในทางที่ดีและบวก เป็นคนโชคดี ความรู้สึกก็อีกแบบหนึ่ง เป็นคนหาเงินง่ายก็ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง เป็นคนสุขภาพดี แต่ก่อนนะสุขภาพแย่ ตอนนี้ฉันตัดสินใจแล้วเป็นคนสุขภาพดี แต่ก่อนเป็นคนน้ำหนักเกิน ตอนนี้ฉันตัดสินใจแล้วจะเป็นคนหุ่นดี ฉันเป็นคนหุ่นดี อย่างเงี้ย ได้ไหมคะ คุณต้องตัดสินใจอะ เลือก ลงรายละเอียด คือเขาเรียกว่าชัดเจนนะคะ ชัดเจนต่อหัวใจ จักรวาลชอบทำงานกับคนที่ชัดเจนกับหัวใจมาก ชัดเจนว่าเธอต้องการอะไร เหมือนคุณไปร้านอาหารนะ คุณอยากได้อะไรคุณก็สั่งออกไปว่า เอาสิ่งนี้สิ่งนี้ชัดเจน ไม่ใช่แบบ อยากได้ทุกอย่างเลยอะเงี้ยไม่ได้นะคะ ต้อง จำเพาะเจาะจง เวลาคุณไปอาหารร้านอาหารตามสั่งใช่ไหมยกตัวอย่างเนาะ เอาทุกอย่างเลย ไม่ใช่นะ แต่คุณต้องเจาะจงว่าคุณจะเอาอะไร จะเอาผัดไทย ผัดกะเพรา ผัดซีอิ๊ว อะไรเงี้ย คุณต้องชัดเจน ลงรายละเอียด แบบไหนยังไง อย่างเงี้ยเนาะไหมคะ ผักหรือจะเป็นสุกี้แห้งสุกี้น้ำอย่างเงี้ยสุกี้ทะเลสุกี้รวมมิตรสุกี้หมูอย่างเงี้ย คุณต้องชัดเจน เนี่ยลงรายละเอียด จักรวาลจะได้นำส่งให้ถูก ถ้าคุณอยากให้จักรวาลทำงานให้คุณด่วนๆนะ ให้สำคัญมากหรือการเป็นของคุณเป็นคนไหน เดี๋ยวเป็นคนเดิมเดี๋ยวเป็นคนใหม่คุณต้องชัดเจนนะจะเป็นคนใหม่ คนใหม่คือเป็นคนโชคดีเป็นคนขายดีเป็นคนที่เป็นคนสำเร็จเป็นคนมั่งคั่ง เป็นที่รัก อยากได้แบบไหนเนาะคุณต้องเป็นคนนั้นและการเป็นคือ บอกกับตัวเองอะ self talk กับตัวเองบ่อยๆเพื่อเปลี่ยนตัวเองไปเพื่อโน้มน้าวตัวเองเพื่อโน้มน้าวสมอง เพราะสมองมันชอบไปคิดเรื่องเดิมไปคิดแต่ being เดิม เพราะสมองคิดได้ไม่เกินประสบการณ์ที่เราเคยมีมา เราต้องเขาเรียกว่า train สมองไปเป็น being ใหม่ สังเกตนะเราตื่นมาเราชอบคิดเรื่องเดิม คิดเรื่องปัญหาคิดเรื่องอะไรต่างๆเราต้อง train เขาฝึกเขามาฝั่งเนี้ยคิดใหม่พูดใหม่ทำใหม่รู้สึกใหม่ แบบนั้นเลยนะคะฉันเป็นคนที่เก่งมากเลยฉันเป็นคนที่เก่งมากเลย ฉันเป็นคนที่หาเงินง่ายมาก ฉันเป็นคนที่หน้าเด็กลงทุกวันทุกวันฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นคนที่สุขภาพดีเยี่ยมขึ้นทุกวันทุกวัน ฉันเป็นที่รักฉันเป็นสุดที่รักของจักรวาลนี้ คุณอยากได้มาไหนคุณต้องพูดกับตัวเองเนาะ พลังงานดีๆจากจักรวาลนี้หลั่งไหลมาหาฉัน ในทุกๆวันตลอดเวลา ความมั่งคั่งถาโถมเข้ามาหาฉันคุณจะรู้สึกยังไงเวลาคุณพูดแบบนี้ คำพูดมีผลมากเลยนะคะทุกคน กับเราพูดเหมือนเดิมใช่ไหมถ้าอยู่กับสถานการณ์ตรงหน้า เราก็พูดเหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่ะ เฮ้ยทำไมมันแย่จังเฮ้ยทำไมมันเบื่อจังเนี่ยสวัสดีสงกรานต์สวัสดีเช่นกันค่ะ คุณต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่โดยที่ไม่สนความจริงตรงหน้าคนทั่วไปเรียกว่าอุ้ยทำไมต้องหลอกตัวเองอยู่กับความจริงตรงหน้าบ้างนะจริงๆความจริงตรงหน้า เป็นอดีตค่ะเป็นกรรมในอดีตส่งผลเพราะโลกนี้มี time delay มี space time มันคือสิ่งที่คุณเคยคิดไว้พูดไว้ทำไว้รู้สึกไว้ มันส่งผลเพราะมันไม่ได้ คือพูดปุ๊บคิดปุ๊บทำปุ๊บแล้วส่งผลได้เลยเพราะมันมี time delay ดังนั้นสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามาจากอดีตและอนาคตคุณต้องเดินทางไปแล้วมันไปจากปัจจุบันดังนั้นปัจจุบันเป็นตัวกำหนดอนาคตคุณ self talk ใหม่เลยคิดใหม่จินตนาการใหม่ self talk ใหม่ being ใหม่ณปัจจุบันเลย เพราะมันเป็นตัวกำหนดอนาคต ไม่ต้องรอแบบให้มันปรากฏก่อนสวัสดีค่ะคุณกนิกาคนส่วนใหญ่ต้องรอมันปรากฏก่อนสิฉันถึงจะพูดมันได้ ไม่งั้นมันจะเหมือนหลอกตัวเองนะหรือฉันจะจินตนาการได้ไงมันยังไม่เกิดขึ้น ฉันจะรู้สึกได้ยังไงว่ามันยังไม่เกิดขึ้น แต่บางคนคิดลบล่วงหน้ายังคิดได้เลย พูดลบยังพูดได้เลย พร่ำบ่นเรื่องเดิมยังพร่ำบ่นได้เลย มันมีพลังงานหมดเลยค่ะทุกความคิดทุกคำพูดมีพลังงานส่งออกไปมันก็ดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาสู่ชีวิตเรา เพราะมีความรู้สึก แบบนั้นเลยนะคะ เพราะเราคือ ผู้สร้างโลกของเรา คุณคือพระเจ้าผู้สร้างโลกของคุณ คุณอยากได้ไปไหน คุณจงใจสร้างเลย จงใจเลือก จงใจสร้างอย่างทรงพลัง นะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลือกเลย ฉันเลือกที่จะเป็นคนไหน ความจำเป็นเร่งด่วนอันดับหนึ่งของคุณ คุณอยากได้อะไร ฉันเป็นคนที่เป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นมนุษย์เงินล้าน เงินล้านหาง่าย หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็รวย หยิบจับอะไรก็สำเร็จ ลงทุนอะไรก็มีแต่กำไร ชีวิตนี้มีแต่คำว่าฟรีบวกกำไร เนี่ย รู้สึกดีไหม คำเหล่านี้ คนส่วนใหญ่เขาไม่พูดกันนะ ฟรีบวกกำไร ชีวิตนี้มีแต่คำว่าฟรีบวกกำไร มีแต่กำไร ชีวิตมีแต่กำไรอะ อะไรคนชอบว่าขาดทุน ไม่อะ มีแต่กำไร ทุกอย่างดีหมดเลย แม้บางครั้งอาจจะตัดสินใจผิดพลาด หรือลงทุนผิดพลาดในอดีตเนาะสมมติ แต่มันคือครูสอนเราหมดเลย เราได้ประสบการณ์ ได้เรียนรู้ เพราะเรามาบนโลกใบนี้เราจะเรียนรู้ ถ้ามัวแต่ไปตอกย้ำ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  มันเสียเวลาย้อนกลับไปอดีตมาก เสียเวลามาก มีแต่เดินหน้า ผู้มีปัญญาเดินหน้าอย่างเดียว ไม่กลับไปอดีตที่มันลบๆ นอกจากอดีตที่มันดีๆเนาะ เป็นความทรงจำดีๆ นะคะ ทุกอย่างมันคือพลังงาน ค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อ2คือ การเพ่งเท่ากับการเร่ง การเพ่งหรือการโฟกัส การเพ่งเท่ากับการเร่ง ใช่ค่ะ รู้จัก การเพ่งเท่ากับการเร่ง การเพ่งเท่ากับการเร่ง เร่งโฟกัส คือคุณโฟกัสสิ่งไหน คุณจะเริ่มเร่งดึงดูดสิ่งนั้น แต่คนเรามันโฟกัสผิดอะโฟกัสสเปะสปะ ไม่ชัดเจนต่อเป้าหมาย ข้อแรกคือต้องเลือกให้ชัดแล้วโฟกัส หรือเพ่ง เพ่งเท่ากับเร่ง เร่งการดึงดูดการ manifest เพ่งเท่ากับเร่ง นั่นเองนะคะ ดังนั้นหน้าที่คุณอะโฟกัสสิ่งที่คุณอยากได้ คีย์คือ คิดถึงพูดถึงรู้สึกถึงจินตนาการถึงเหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้ว มันใช้กับทุกเรื่องนะคะ สุขภาพการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ เหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้ว นี่คือการเพ่ง หรือการเร่ง หรือการ manifest หรือการโฟกัสมัน แบบนั้นเลยนะคะ แต่คนเรามันจะโฟกัสสเปซสปาไง สมมติว่าคุณปรารถนาสิ่งไหน ให้คุณคิดถึงมันรู้สึกถึงมันบ่อยๆ รู้สึกถึงบ่อยๆ นั่นคือการเร่ง นั่นคือการโฟกัส คือการเพ่งมัน แต่รู้สึกเหมือนได้รับแล้ว เช่น คุณอาจจะโฟกัสที่ การดึงดูดสุขภาพ การดึงดูดการ manifest หรือดึงดูด เงิน หรือรถหรือบ้านอะไรเงี้ย คุณก็โฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่คุณเลือกมา แล้วก็เร่งด้วยการที่รู้สึกถึงมันบ่อยๆ จินตนาการถึงมันบ่อยๆแต่รู้สึกเหมือนมีแล้วนะ ไม่ใช่รู้สึกแบบอยากได้อยากได้ อยากคือขาด อยากคือคลื่นนี้ต้องอยู่ในคลื่นสูงคลื่นมีแล้วเป็นแล้ว ปล่อยคลื่นขาดได้ความขาด ปล่อยคลื่นมีจึงมี คุณจะได้ในสิ่งที่คุณมีคุณเป็นคุณได้ คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคู่ควร คุณจะได้ตามที่คุณเป็น แบบนั้นเลยนะคะ เพ่งเท่ากับเร่งหรือโฟกัส รู้สึกดี บ่อยๆอ่ะปล่อยขึ้นรู้สึกได้รับแล้วบ่อยๆบ่อยๆรู้สึกมีแล้วเป็นแล้วได้แล้วทำไมเขาให้ being be do have เป็นทำ ลงมือนะลงมือทำ แล้วคุณจะมีมัน แบบนั้นนะคะเพราะง่ายเป็นก่อนรู้สึกมีแล้วเป็นแล้วได้แล้ว ลงมือทำแล้วคุณจะมีมัน รู้สึกมีแล้วเป็นแล้วอะรู้สึกมีคนมี เป็นคนนั้นแล้วเป็นคนในอนาคตที่คุณอยากเป็น แล้วก็ take action สมมติว่ายกตัวอย่างง่ายๆเนาะคุณอยากเป็นคนหุ่นดี คุณรู้สึกเป็นคนหุ่นดีไปก่อน เห็นภาพก่อน หุ่นดีเนี่ย มันจะรู้สึกยังไงนะ มันต้องเบาๆแน่เนาะเออรู้สึกเบาตัว รู้สึก lean lean รู้สึกเบา แขนขาเรียว lean lean แล้วก็รู้สึกมั่นใจ อย่างเงี้ยเนาะไหมคะ เออถ้าหุ่นดีแล้วจะใส่ชุดนี้เนาะ เล็งไว้ละภาพจินตนาการ แล้วทีเนี้ยคุณก็ลงมือทำ enjoy the process ลงมือทำอย่างมีความสุข นะลงมือทำ ลงมือทำคือ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกอาหารการกิน หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายใช่ไหมคะหรือทำ IF อะไรก็ตามแต่ ลงมือทำคุณจะมีมันเขาต้องมีภาพนำไปก่อน เหมือนคนเรามีเป้าหมายอะ สมมติว่าคุณมีเป้าหมายมันเหมือนคุณขว้าง GPS ไปอะว่าฉันจะไปเชียงใหม่ เป้าหมายของคุณคือเชียงใหม่คุณขว้าง GPS ไปแล้ว เป้าหมายของคุณคือสำเร็จมีเงินจำนวนนี้บ้านเท่านี้ แต่คุณต้อง enjoy the process คือ เก็บความสุขระหว่างเดินทางไป จนถึงเชียงใหม่ แต่ไม่ได้แปลว่าเราลืมเป้าหมายนะ เป้าหมายในหัวชัดแต่ enjoy the process เดินทางไป เช่น คุณเดินทางไปคุณอาจจะแบบเฮ้ยแวะน้ำตกตรงนี้หน่อยไหมมันสวยมากเลยอะแวะชม หรือแวะทานอาหารร้านนี้ก่อนดีไหม ดูท่าทางอร่อยมากเลย ไม่เคยแบบ คือเขาจะติดภาพสวยมากเลยน่าทานมากเลยอย่างเงี้ย ก็แวะข้างทางได้เขาเรียกว่าและเฮ้ย ไปอีกหน่อยเจอร้านเจอสวนดอกไม้ แต่ถ้าคุณขับไปแล้วแบบเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะได้ คุณจะไม่ได้ชมข้างทางที่มันสวยมากทิวเขาสวนดอกไม้น้ำตกหรืออะไรข้างทางที่มันสวยๆวิวสวยๆคุณจง enjoy ระหว่างเดินทาง นี่คือการตั้งเป้าหมายเนาะต้องมีความสุข ดังนั้นยิ่งคุณมีความสุขยิ่งดึงดูด ยิ่งรู้สึกมีแล้วเป็นแล้วยิ่งดึงดูด คีย์คือแบบนี้นะ เขาเรียกว่า ยิ่งบ่อย ยิ่งบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดี ยิ่งดึงดูดไว จักรวาลทำงานไวถ้าคุณอยากให้จักรวาลทำงานให้คุณไวๆคุณต้องปล่อยคลื่นรู้สึกนั้นอะบ่อยๆตลอดเวลาได้ยิ่งดีหรือจำนวนมากที่สุดรู้สึกมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้วในสิ่งที่คุณอยากได้อยากสุขภาพดีได้รับแล้วอยากสวยขึ้นได้รับแล้ว อยาก หุ่นดีขึ้นได้รับแล้ว อยากมั่งคั่งได้รับแล้ว คุณต้องจินตนาการการที่จะได้รับแล้วคุณต้องใช้จินตนาการ คุณไม่สามารถใช้ตาเนื้อได้อะเพราะตาเนื้อมันอยู่กับความจริงตรงหน้าความจริงตรงหน้าฉันยังไม่ได้รับอะ คุณต้องใช้ตาในใช้จินตนาการไม่งั้นมันจะไม่ได้ มันจะแบบนึกไม่ออกอะพูดง่ายๆทำไมคนส่วนใหญ่จะพ่ายแพ้ความจริงตรงหน้า คุณจะชนะความจริงตรงหน้าคุณต้องใช้ตาในไม่ใช้ตาเนื้อ เพราะตาเนื้อมันจะมองเท่าที่ตามองเห็น เฉพาะระยะที่ตามองเห็นแต่ถ้าตาในเนี่ยมันพาเราไปได้ทุกที่มีได้ทุกอย่าง ลองจินตนาการนะ คุณอยากจะไป เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เห็นภาพตัวเองไปสวิตเซอร์แลนด์ คุณก็ไปได้เลย อยากจะไปเที่ยวดูไบ คุณก็ไปได้เลย warp ไปได้เลย จิตมัน warp ได้ ไวยิ่งกว่าแสงเร็วยิ่งกว่าเสียงคุณก็ warp ได้เลย จริงๆถึงบอกว่าโลกของวิญญาณมัน perfect มันมีได้ทุกสิ่งเป็นได้ทุกอย่าง มัน perfect มาก แต่เราไม่ต้องการความ perfect เราเลยมาอาศัยร่างนี้เพื่อมีประสบการณ์เป็นผู้สร้างและมีเวลาในการปรากฏ นะไหมคะแล้วเพื่อมีประสบการณ์ ใช้เวลา มันไวไปมันรู้สึก นึกปุ๊บได้ปั๊บบางครั้งมันจะรู้สึกเบื่อก็ได้เนาะ อยากมีประสบการณ์ที่จับต้องได้แต่โลกวิญญาณมันจับต้องไม่ได้ อยากจับต้องได้ อยากรู้เปรี้ยวหวานมันเค็มสุขทุกข์เป็นยังไงอย่างเงี้ยเนาะไหมคะ อยากมีประสบการณ์ พูดง่ายๆของจริงของคุณคือวิญญาณ แต่ต้องใช้วิญญาณนำใช้จิตนำกาย จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว นี่คือคีย์เลยนะคะคุณจะดึงดูดคุณต้องใช้จิต อารมณ์คือตัวผันแปลงสภาวะจิตไงเวลาคุณได้รับคุณรู้สึกดีสภาวะจิตคุณยก คุณจะดึงดูดตามคุณภาพสภาวะจิตของคุณ สภาวะจิตขาดก็ดึงดูดความขาด สภาวะจิตมีก็ดึงดูดสิ่งที่มี สภาวะจิตเป็นแบบไหนเป็นคนเดิมก็ดึงดูดสิ่งเดิมๆถ้าเป็นคนใหม่จึงจะดูดสิ่งใหม่ แบบนั้นนะคะ เราได้ตามคุณภาพจิตของเรา จักรวาลขานรับสภาวะจิตของคุณ สภาวะจิตของคุณเป็นแบบไหนคุณจะได้แบบนั้นเขาเรียกว่า be do have จงเป็น เป็นคนใหม่เลย เป็นคนใหม่ก็คิดใหม่พูดใหม่ทำใหม่ทำให้มันเป็นปกติเป็นเรื่องธรรมดา คุณพูดกับตัวเองในใจแล้วทำให้มันเป็นเรื่องธรรมดา ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนหาเงินง่าย ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีไอเดียเงินล้านเนี่ย คุณจะได้ไหน ฉันเป็นคนสุขภาพดี ฉันเป็นคนหุ่นดี ฉันหน้าเด็กลงทุกวัน คุณจะได้แบบไหน ฉันเป็นที่รัก ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันเลอค่า ฉันคือคนสำคัญ คุณจะได้แบบไหน คุณต้องพูดกับตัวเองเนาะ อันนี้สำคัญเนาะ ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อ3 คุณต้องพร้อมอยู่ในคลื่นรับตลอดเวลา ฝึกอยู่ในคลื่นรับ คือคลื่นรู้สึกดี ฝึกอยู่ในคลื่นรู้สึกดี โลกภายนอกจะเป็นยังไงก็ช่าง แต่ต้องกลับมาข้างใน หน้าที่คือมาดูแลข้างใน บางครั้งข้างนอกมันจะวุ่นวายใช่ไหมคะ แต่มันคือการฝึกกำลังภายใน คนที่จะชนะเกมชีวิตคือคนที่มีความแข็งแกร่ง ของ vibration ข้างใน ข้างในมีความแข็งแกร่ง เมื่อเรามาเปลี่ยนข้างใน ข้างนอกจะเป็นยังไงก็ช่างนะคะ แต่เรามาดูแลข้างใน เดี๋ยวข้างนอกจะจัดเรียงใหม่ ข้างนอกจะสยบหมดเลย ข้างในถ้าข้างในสงบ ข้างนอกจะสยบเอง เขาจะจัดเรียงใหม่ ทำไมมันต้องทำภายใน มันสำคัญมาก ทำไมต้องคิดถึงพูดถึงรู้สึกถึงจินตนาการถึงเหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้แล้ว เพราะมันคือการทำโลกภายใน รู้สึกมั่งคั่ง รู้สึกโชคดี รู้สึกได้รับแล้ว รู้สึกมีแล้ว รู้สึกเป็นแล้ว ทำไมต้อง self talk self talk ต้องมีความรู้สึก key คือความรู้สึก ปล่อยไปบ่อยๆ รู้สึกบ่อยๆ ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมันจะดึงดูดนะคะ ถ้าคุณอยากให้จักรวาลทำงานให้แบบด่วนๆ key คือความรู้สึกคุณอะต้องปล่อยออกไปบ่อย ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆหรือตลอดเวลาได้ยิ่งดี ถ้าตลอดเวลาไม่ได้ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ถ้าแบบปั่น flow พลังงาน อยู่ใน vortex vortex มันเหมือนแรงสั่นสะเทือนที่ส่งออกไปใช่ไหมคะ ก่อนที่จะเกิดการสร้างการดึงดูด มันต้องเกิด law of vibration ต้องปล่อยแรงสั่นสะเทือนออกไปก่อน ก่อนที่จะดึงดูดสิ่งนั้นกลับมา แบบนั้นนะคะ ถ้าเราไม่ปล่อย ถ้าเราปล่อยขึ้นเดิมมันจะได้เหมือนเดิม เราปล่อยตลอดเวลาค่ะ เราคิดตลอดเวลา เรารู้สึกตลอดเวลา แต่เราคิดแบบไหนล่ะ เราพูดแบบไหน เรารู้สึกแบบไหน เคยสอนไปแล้วเนาะว่า speak future ใช้คำพูดลีดความคิด ใช้คำพูดแล้วฟินไปได้เลย ฉันเป็นคนที่เก่งมาก ฉันสุขภาพดี พูดแล้วใส่ความรู้สึก ฉันสิ่งดีๆถาโถมเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง พลังงานดีจากจักรวาลถาโถมมาหาฉัน ความมั่งคั่งถาโถมมาหาฉันทุกทิศทุกทาง ฉันหยิบจับอะไรก็รวย ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง พูดแล้ว ลองจินตนาการไปว่าถ้าเป็นคนนั้นจะรู้สึกยังไง นะฉันเป็นที่รัก ฉันได้ทำแต่สิ่งที่รัก เงินทะลักบัญชี ฉันสุขภาพดียอดเยี่ยม ในทุกๆวันดีวันดีคืน ฉันเป็นคนหุ่นดี ฉันเป็นคนผิวดี ฉันหน้าเด็กลงทุกวันทุกวัน พูดแล้วรู้สึกไปด้วยเฮ้ยลองจินตนาการว่า แล้วถ้าได้ชีวิตนี้มันจะเป็นยังไงนะลองพูดอะพูดแล้วคิดตาม มันก็คงดีเนาะดีกว่าชีวิตแบบเดิมเนี่ย สำหรับคนใหม่ๆนะที่จะฝึกพูดแล้วไปรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่เกิดขึ้นเราต้องพูดล่วงหน้าเหรอพูดไปเลยพูดแล้วรู้สึกตามพูดแล้วคิดตาม ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นยังไงเหนือไปกว่านั้นคือพูดเหมือนแบบเป็นเรื่องปกติของฉันอะอันนี้คือขั้นเทพ เพราะฉันพูดแบบนี้อยู่แล้ว เหมือน เพื่อนเนี่ย เขาก็จะ manifest เหมือนเดิม เขาจะพูดคำว่าทำยังไงก็ไม่ลดเขาจะลดน้ำหนักเขาพยายามลดน้ำหนักมาหลายปีแล้วแหละแต่เขาพูดประโยคเดิมว่าทำยังไงก็ไม่ลดเท่ากับเขาสั่งจักรวาลว่าฉันเป็นคนแบบนี้นะทำยังไงก็ไม่ลด แต่คุณน่าไม่พูดแบบนั้นนะคุณน่าจะบอกว่าเรื่องลดน้ำหนักเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับฉันง่ายมาก มันง่ายมันโคตรง่ายเลย จะต่างจากเขานะ จะไม่พูดแบบนั้นหรือแม้บางครั้งไปทำอะไรที่มันรู้สึกว่า ยากๆนะครั้งแรกแต่พูดไปก่อนมันง่ายมันง่ายมากสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ง่าย ความรู้สึกครั้งแรกในกระบวนการเนี่ยมันยากอยู่แล้วแหละในความรู้สึกแต่รู้สึกอยู่แต่ว่าพูดไปก่อนง่าย ทำไปสักพักสิ่งนั้นจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นตามที่เราพูด มันเป็นแบบนั้น ตอนแรกคือจะรู้สึกยากแต่ทำไปสักพักง่ายง่ายเพราะทำไปสักพักแล้วแบบถี่ซ้ำบ่อยถี่ซ้ำบ่อยเราจะคล่องตัวคล่องตัวเราจะเชี่ยวชาญเรื่องนั้นใช่ไหมมันจะง่ายมันจะโฟล์สำหรับเราแม้ครั้งแรกมันจะรู้สึกยากแต่พูดไปก่อนเลยว่ามันง่ายสิ่งนี้ง่ายสำหรับฉัน เงินล้านหาง่ายครั้งแรกคุณจะรู้สึกว่าครั้งแรกใหม่ๆมันก็ดูยากนะแต่พูดไปก่อนเลย แล้วจินตนาการว่าถ้าเราเป็นคนหาเงินล้านง่ายมันจะเป็นยังไงนะ อันที่คุณอยากได้ ฉันเป็นคนโชคดี ชีวิตฉันเนี่ยเจอแต่ปาฏิหาริย์ พูดกับตัวเองคุณจะรู้สึกดี แม้กระทั่งคำพูดเนี่ย คุณพูดแบบนี้คุณอยู่ในคลื่นสูงนะ อยู่ในคลื่นลับ ขึ้นได้รับแล้วมีแล้วคือรับหนึ่งขึ้นที่ควรอยู่คือกตัญญูรู้คุณขอบคุณสิ่งที่มี ในตอนนี้มีอะไรบ้างขอบคุณไม่รู้สึกขาดแล้วก็ขอบคุณสิ่งที่กำลัง จะเดินทางมาคือขอบคุณสิ่งที่คุณอยากได้ล่วงหน้าเหมือนมากองอยู่ตรงหน้าแล้ว แม้ปัญหาอุปสรรคก็ให้ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ บางทีคุณก็เจองานที่ยากลำบากใช่ไหม ก็รู้สึก ก็จะมีบ้างแต่ก็มีหน้าที่คือขอบคุณ เดี๋ยวมันก็จะออกมาดีแหละฝึกไปที่ฉากสุดท้ายเดี๋ยวมันจะออกมาดีออกมาสวยดีเกินคาด แล้วก็ขอบคุณหมดเลยขอบคุณคนที่ทำงานให้เราเนี่ยขอบคุณเขาอะ เขาก็จริงๆนะ คือคุยหน้าเอาต่างด้าวมาทำงานให้เนาะ มันก็เป็นงานที่ยาก เสร็จปุ๊บเขาทำงานได้เก่งมากเลยอะเธอเก่งมากเลย พี่ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณเขาก็จะรู้สึกดี ขอบคุณมันเป็นงานที่ยาก ขอบคุณที่เขาทำงานให้เรา แบบนี้เป็นต้นนะคะเนาะนี่คือคีย์สำคัญนะคะขอบคุณเลยอุปสรรคปัญหาต่างๆมาให้ฉันเก่งขึ้นเก่งขึ้น ถ้าคุณ มันเป็นการฝึกบารมีนะบางทีบางอย่าง มันเข้ามาให้เราฝึกบารมี ฝึกกำลังของจิตฝึกความแข็งแกร่งของ vibration บารมีก็คือ vibration อย่างหนึ่งที่เป็น vibration ที่สูง การฝึกบารมีคือฝึกอยู่ในคลื่นที่สูงแม้ความจริงตัวหน้ามันจะรู้สึกยากลำบาก แต่เข้ามาให้เราฝึกบารมี ฝึกให้ vibration ข้างในแข็งแกร่ง ข้างในมันต้องแข็งแกร่งเดี๋ยวข้างนอกมันจะจัดเรียงใหม่ โลกภายในสะท้อนโลกภายนอกค่ะแบบนั้นเลยนะคะเนาะต่อไปข้อ4ข้อ4นี้นะคะคือคุณอยู่ขึ้นรับเนาะข้อ3ข้อ4คือปล่อยวางและรู้ว่า ได้แน่นอน ในสิ่งที่คุณปรารถนานะอะไรที่คุณจินตนาการซ้ำๆเหมือนมีแล้วเป็นแล้วหรือพูด แล้วคุณกระบวนการสุดท้ายคือปล่อยวางและรู้อย่างแน่ชัดว่า มาแน่ได้แน่ อันนี้มันของฉันแน่ เวลาคุณคิดซ้ำๆพูดซ้ำๆเห็นซ้ำๆความเชื่อคุณจะมา หรือคุณมีประสบการณ์เรื่อยๆเรื่อยๆคุณจะไปที่ว่าขั้นที่ว่ารู้ ฉันรู้ ฉันรู้อย่างแน่ชัดว่า ฉันได้แน่ คือถ้าขั้นรู้มันเป็นขั้นเทพอะค่ะถ้าใครไปขั้นรู้ปุ๊บมันจะปรากฏ แบบ 1,000,000%ไม่ใช่ 100% นะถ้าขั้นเชื่อโอเคมันมา 100% ถ้าคุณเชื่อได้เลยนะแต่ถ้าคุณเชื่อไม่ได้คุณต้องสร้างความเชื่อเก็บหลักฐานซ้ำๆคิดซ้ำๆพูดซ้ำๆเก็บหลักฐานซ้ำๆเห็นซ้ำๆอะ เห็นหลักฐานจากคนอื่นซ้ำๆเห็นความเป็นไปได้ค่ะคุณต้องใส่ความเป็นไปได้ให้กับตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง คุณคือพระเจ้าผู้สร้างโลกแต่บางทีพลังพระเจ้าคุณคือพลังความเชื่อหนึ่งในพลังพระเจ้าคุณคือพลังความเชื่อไม่เชื่อตัวเองอ่ะไม่เชื่อพระเจ้าเลยอ่ะ ทำไมคะคุณต้องเชื่อมั่นในตน อันนี้สำคัญมากนะคะ แล้วก็ปล่อยวางผลลัพธ์รู้ว่าได้แน่ กระบวนการสุดท้ายนะ ถ้าคุณอยากให้จักรวาลทำงานให้คุณแบบด่วนๆ คือคุณต้องปล่อยวางผลลัพธ์และรู้ว่าได้แน่นะคะเนาะฝากไว้นะคะ ถ้าใครอยาก manifest เก่งคุณแนะนำคอร์ส manifest นะคะ จาก 12,900 อยู่ที่ 8,900 สนใจกดลิงก์เพจคุณนาชีวิตเนรมิตได้ทุกคนจะใต้สำนึกไทย inbox ได้เลย หรือคอร์สพลังจิตมหาปัญญา พาเข้าสมาธิอัลฟาเปิดตาที่ 3 นะคะเนาะแล้วก็ใช้เทคนิค3ฉากในการ manifest ใช้เทคนิค3ฉากในการแก้ปัญหา เทคนิคแก้วน้ำเทคนิคกระจกแห่งจิตเทคนิคล็อกพลังงาน ถ้าใครสนใจเนาะอยากนั่งสมาธิแบบเข้าคลื่นอัลฟาได้ง่าย เพราะการ manifest การดึงดูดยิ่งอยู่ในคลื่นอัลฟายิ่งดึงดูดนะ เวลาคุณอยู่ในคลื่นอัลฟาคุณไปอยู่ในคลื่นของพลังงาน แต่ถ้าคุณอยู่คลื่นเบต้าหรือคลื่นเครียดคลื่นกังวลคลื่นทุกข์คลื่นอะไรคุณอยู่ในฟังก์ชันอัตตาตัวตน เวลาคุณจะ manifest อะไร คุณต้องไปเป็นพลังงาน ไปอยู่ในคลื่นพลังงาน ทุกอย่างถูกสร้างจากพลังงาน มันจะ manifest ง่าย หรือคุณ relax ผ่อนคลายเบาๆ จินตนาการ หรือก่อนออกสมาธิ หรือหลังออกจากสมาธิ หรือขึ้นเบาๆสบาย หรือก่อนหลับไป คลื่นอัลฟามันเป็นคลื่นพลังงาน ไม่อยู่ในคลื่นอัตตาตัวตน ถ้าเรามีความเครียดความทุกข์ความกังวลอยู่ในคลื่นอัตตา แต่ถ้าอยู่ในคลื่นเบาสบาย relax ผ่อนคลาย เป็นคลื่นของพลังงาน manifest ง่ายมาก เป็นคุณจะเชื่อมต่อกับสนาม quantum field อ่ะ คุณจะ manifest ดึงดูดอะไรมันจะง่าย คุณจะสร้างสร้างก็ง่าย แต่ถ้าคุณอยู่คลื่นเบต้ายากมากนะคะ เนาะฝากไว้ค่ะทุกคนด้วยรักและส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะ ดูแลอารมณ์ให้ดี